โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับสินค้าขายดี จี พี ยู Store แจกกระเป๋าสตางค์หนังคุณภาพดีหนึ่งใบ และส่วนลดกระเป๋าสะพายหนังจี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้า หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้น กระเป๋าสะพายจีนำเข้าจาก ยู เอส เอ ประกันสินค้าคุณภาพแน่นอน เรายินดีคืนเงิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หากสินค้าปลอมหรือคุณภาพต่ำ กระเป๋ามีช่องต่างๆมากมายที่สะดวกสบาย และสามารถใส่แพ็คขนาด สิบสอง นิ้วได้ ตัวกระเป๋าทำจากหนังวัวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอายุการใช้งานยาวนานถึง สิบ ปี กระเป๋าสามารถกันรอยขีดข่วน และทนไฟได้อย่างดี วันนี้ จี พี ยู มีส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษ แจกกระเป๋าสตางค์หนังสุดพรีเมียมให้กับลูกค้า หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น กรุณาทิ้งหมายเลขโทรศัพท์เพื่อสั่งซื้อสินค้าเนื่องจากโปรโมชั่น ส่วนลดมีอายุเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ซิปกระเป๋าทำจากสแตนเลส ซึ่งเป็นวัสดุที่ทนทานอย่างยิ่ง สายกระเป๋าสามารถปรับยาวหรือสั้นได้ตามความเหมาะสม กรุณาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด่วนเพื่อรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้